มองเห็น ซึ่งความผิดปกติของดวงตาจึงส่งผลต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก และจากความใส่ใจในปัญหาด้านดวงตาของคนไทย จึงก่อกำเนิดโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ โรงพยาบาลที่ให้บริการดูแลรักษาโรคและอาการที่เกี่ยวข้องกับดวงตาอย่างครอบคลุม ก่อตั้งโดย รองศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์ วงศ์ทองศรีผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาระดับโลกที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 30 ปี จักษุแพทย์ที่ทำการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเทียมสำเร็จเป็นรายแรกในประเทศไทยและเอเชียอาคเนย์รวมถึงยังเป็นแพทย์ผู้ให้การรักษาโรคเฉพาะทางสายตามาแล้วมากกว่า 90,000 เคส โดยโรงพยาบาลแห่งนี้ให้บริการรักษาโรคตาทุกประเภท ด้วยทีมจักษุแพทย์ที่มากถึง 42 ท่าน โดยเป็นทีมจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคดวงตาระดับนานาชาติ และมีผลงานวิจัยที่เป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ทั่วโลก พร้อมเทคโนโลยีเครื่องมือที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ณ ปัจจุบัน ทั้งเครื่องมือเลเซอร์ และระบบ AI เพื่อการดูแลรักษาดวงตาอย่างแม่นยำและปลอดภัย นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลยังใช้ระบบฐานข้อมูลดิจิทัลที่ทันสมัยทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย ด้วยหุ่นยนต์เทคโนโลยีคัดกรองผู้ป่วยน้องอายน้องเนตรที่จะช่วยผู้ป่วยตั้งแต่เข้ามาถึงโรงพยาบาล ด้วยความล้ำสมัยของเทคโนโลยีในการดูแลรักษาดวงตา พร้อมกับทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ จึงทำให้โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพเป็นโรงพยาบาลทางด้านดวงตาระดับต้นๆของเมืองไทย ที่มีผู้คนมากมายต่างให้ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ การันตีคุณภาพจากเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังไม่ว่าจะเป็นแพตตี้อังสุมาลิน สายป่านอภิญญา ตุ๊กดวงตา มะปรางอลิสา หญิงรัฐา โยทัศวรรณ แอลอัมพา ก้อยรัชวิน แท็กพระรันยู พอลล่าเทเลอร์ หยาดทิพย์ราชปาล มุกวรณิต ไม้วริศ kaownah กิติพัฒน์ ป้อมวินิต ลูกเกดเมทินี โยเกิร์ตณัฐชา เจนนี่เทียนโพสุวรรณ หมอต่อภาณพงศ์หมอปรางวรรณรีกุล หมอแพรพิรดา เฟื่องเฟื่องลดา ซีฉัตรปวี สไปร์เอสพีดี บูสุภากร โปรประหยัด โปรถาวร โปรกลม ตะเซิร์ฟเฟอร์สฮอลิเดย์ พิงค์ปัณพัฒน์และคนอื่นๆอีกมากมาย และนี่ก็คือศูนย์รวมการรักษาโรคเฉพาะด้านสายตาที่เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย โรงพยาบาลเฉพาะทางรักษาดวงตาที่เป็นเป้าหมายในการรักษาดวงตาในระดับเอเชีย โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ
มีโอกาสมาในงานเปิดโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพจริงแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องโรงพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญของเมืองนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลเฉพาะทาง เพราะว่าจริงแล้วอนาคตเรามีคนในกรุงเทพเนี่ยถึง10 ล้านคน เราเชื่อว่านี่เป็นเศรษฐกิจสำคัญเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยมารักษาอนาคตต้องมีต่างชาติก็จะดึงต่างชาติมาที่โรงพยาบาลนี้เป็นจำนวนมากนะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วเรื่องตาเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง นอกเหนือจากนี้แล้วผมก็เชื่อว่าจุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่มี location ดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูกรุงเทพมหานครเนี่ยแต่ก่อนเมืองมันจะเจริญไปทางตะวันตกถ้าเราอยู่เยาวราชแต่ก่อนเราก็จะไปซื้อบ้านแถวราชพฤกษ์แถวฝั่งตะวันตกใช่ไหมแต่ตอนนี้เมืองมาทางตะวันออกแทนมันจะเห็นว่าทางแถวเนี้ยแถวบึงกุ่มสายไหมมีนบุรีคลองสามวาเนี่ยคนมาอยู่เยอะขึ้นมากนะแต่ละเขตจะมีคนอยู่หลัก 2-3 แสนคน แล้วก็มีการคมนาคมที่ดีมากๆนะมีการเชื่อมโยงถ้ามาจากทางเหนือทางอีสานเนี่ยมาทางนี้ง่ายมากก็มาวงแหวนแล้วก็ต่อเชื่อมทางด่วนจากชลบุรีภาคตะวันออกก็มาได้เร็วต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น location ระดับมังกรนะผมว่าก็ต้องขอบดีใจกับทางอนันต์ด้วยหมออนันต์ที่แล้วเป็นเพื่อนสนิทกันนะตั้งแต่อยู่เตรียม หมออยู่ห้องเดียวกับพี่ชายผมหมอสัญชายแต่ว่าก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ดีผมว่าอนาคตก็จะมีคนไข้ที่มารักษาตรงนี้มากมายเลยแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญของเมืองที่ช่วยให้มีสถานพยาบาลระดับโลกก็จะเป็นจุดที่ดึง คนต่างชาติมารักษาพยาบาลแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยก็ต้องขอบคุณสำหรับการ ผมว่าไม่ใช่ง่ายนะตั้งโรงพยาบาลที่อดทนทำให้เกิดมีโรงพยาบาลแห่งนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเวลาเหมาะสมแล้ว
มานับถอยหลังไปพร้อมๆกัน 2 1และนี่ก็คือพิธีเปิด Smart Eye Hospital โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพอย่างเป็นทางการค่ะยังไงขอเรียนเชิญทั้ง 3 ท่านนะคะ
ก่อนอื่นก็ ขอกราบขอบคุณว่าสายตาของคนเราเนี่ยที่ท่านพิธีกรได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดรักษาสายตา นะครับก็จะทำให้ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้น นะฮะลองคิดดูถ้าหากว่า เราต้องพึ่งใส่แว่นตานะฮะในนี้ก็จะเห็นคนใส่แว่นตากัน เยอะพอสมควรใช่ไหมครับ นะฮะอย่างที่ สไลด์ที่เราเคยดูกันไว้นะก่อนหน้านี้นะครับ มีถึงพันล้านคนที่ว่ามีปัญหาเรื่องสายตาในโลกนี้นะโลกเรามี 7,000 กว่าล้านคน 7,000 ล้านคนแล้วนะครับ
ค่ะ
มีถึงพันล้านคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา คนในแถบบ้านเราเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่มีปัญหาสายตาเยอะ มากกว่าส่วนอื่นๆของโลกด้วย นะครับ
อืม
งั้นเพื่อให้ชีวิต สะดวกสบายขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น การผ่าตัดสายตาก็เลยทำให้ เป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นครับ
นี่อย่างที่บอกว่าเรื่องของดวงตาเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาทางด้านสายตาในเรื่องของการผ่าตัดแก้ไขสายตาก็ยังถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆอีกเหมือนกันหลังๆมาเราจะได้ยินในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสายตาต่างๆด้วยวิธีการเลสิกนั่นเองสมัยก่อนอาจจะมีความยุ่งยาก
ว่าเราเล่นมือถือกันเยอะมาก
อา
เพราะฉะนั้นแสงสีฟ้าหรือว่าแสงที่เราจะต้องไปทำ activity ต่างๆที่ข้างนอกเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็ปัญหาเรื่องหลายเรื่องมากฝุ่นอีก
ค่ะ
คือมันมีปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับดวงตาของเราครับ
อืม
แล้วโดยส่วนตัวคือก้าวสายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
อ๋อ
คือตอนเด็กๆก็ไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
โลกมันมองไม่ชัดอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะตอนเด็กๆแบบเด็กมากเลยครับ
อืม
ก็ สุดท้ายก็เลยต้องใส่แว่นแล้วก็ใส่คอนแทคมาตลอด จน
อืม
เราก็แบบ เหนื่อยมากการแบบใส่คอนแทคแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยไงครับเวลาที่เราแสดงออกทางสายตามันแบบมันแสบมากเราต้องร้องไห้หรือว่าอะไรเงี้ยมันทรมานมากครับ
อา ค่ะ
แต่ว่าเราก็เลยแบบหาที่ที่จะทำเลสิก ก็หาเยอะมากจน ได้มาเจอกับคุณหมออนันต์ แล้วเราก็เข้ามาหาครับคุณหมอว่าทำเลสิกไม่ได้
อืม
เพราะว่ากระจกตาบางแล้วก็สั้นเยอะมากมีทั้งสั้นทั้งเอียงสั้นแบบ800อะไรเงี้ยครับ
เหรอ ค่ะ
สั้นเยอะมากแล้วก็เอียงด้วย
อืม
ก็เลย มีอีก วิธีหนึ่งก็คือการใช้เลนส์เสริม ICL
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ ตอนแรกก็กลัวเพราะจะต้องแบบมีการผ่าตัดครับที่ว่าผ่าตัดแล้วไปตายอ่ะเรากลัวมากเคยแบบแอบไป search ดูใน YouTube เนี่ยครับ แล้วแบบเป็นภาพเลยอะเป็นภาพการผ่าตัด <laughs> เราก็เลยกลัวแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่ามันต้องมี step 1 2 3 4นะครับทำให้เราแบบอุ่นใจแล้วก็กล้าที่จะทำครับ
อืม
ได้ยินมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอาจารย์แบบมีเคสเยอะมากผ่านประสบการณ์มานานมากๆอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ถ้าทำเลสิกนั้นยังเป็น
ค่ะ
laser vision อยู่
ค่ะ
ใช่ซึ่งก็ เหมือนกับพี่แอลเลยค่ะก็คือออกมาแบบเหมือนได้โลกใบใหม่เลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือสายตาสั้นมาโดยตลอดเลยค่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆต้องใส่คอนแทคเลนส์ใส่แว่นบ้างแล้วบางทีแบบชีวิตมันจะต้องมีอีกหนึ่ง
อ๋อ
step ในแต่ละวันเนาะว่าแบบตื่นเช้ามาต้องใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องถอดอะไรเงี้ยค่ะแต่หลังจากทำก็คือชีวิตเปลี่ยนไปเลยมันจริงที่เขาบอกว่าแบบเออพอทำ
ค่ะ อืม
เลสิกหรือว่าทำแบบReLEx อะไรเงี้ยค่ะแล้วออกมาแล้วแบบเหมือนเราจะได้อีกโลกหนึ่ง
เหมือนเห็นโลกใบใหม่อะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วในฐา
อยากให้คุณหมอพูดถึงการเปิดตัวโรงพยาบาลเฉพาะทางในครั้งนี้ค่ะ คือ มนี้เราเป็นจักษุกรุงเทพวันนี้ขยายมาเป็นนี้คือมีวัตถุประสงค์
พูดตรงนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมมันดังใช่ไหมครับก็นะครับโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพเนี่ยเกิดจากการที่นะครับเดิมทีเนี่ยเราเปิดคลินิกที่ชื่อว่า Laser Vision นะครับมา 20 กว่าปีนะครับเราค้นพบว่ามีคนไข้จำนวนมากที่ไม่ได้เป็นแค่โรคของสายตา แต่มีโรคอื่น ซึ่งต้องการแพทย์เฉพาะทาง ต้องการเครื่องไม้เครื่องมือ ต้องการเทคโนโลยีนะครับเราก็เลยนะครับคิดที่จะนะครับรวมกับแพทย์หลาย ๆ ท่านนะครับแพทย์เฉพาะทางอาจารย์แพทย์รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับมาเปิดเป็นโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพเพื่อให้การดูแลเนี่ยครอบคลุมในทุก ๆ โรคที่เกี่ยวกับทางด้านตานะครับก็เลยเกิดเป็นโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพในวันนี้ครับ
หรือว่าจะมีอะไรที่เป็นพิเศษหรือว่าโดดเด่นกว่าเดิมยังไงอะคะ
แน่นอนครับเดิมทีเราเป็นโรงพยาบาลที่รักษาเฉพาะสายตานะครับมีเรื่องของเลสิกเป็นหลักนะครับอาจจะมีการใส่เลนส์เสริมบ้างแต่ในที่ใหม่นี้เรามีทุกโรค เรียกว่าโรคอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตาเรารักษาได้หมด เรียกว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึงอายุมากๆนะครับ ในวัยชราเลยก็ที่มีโรคทั้งหลายแหล่เราสามารถดูแลได้หมด เราสามารถรักษาได้หมด เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มีเทคโนโลยี มีห้องผ่าตัด มีอาจารย์แพทย์มีบุคลากรครบถ้วนครับ
เห็นว่ามีเรื่องของ AI เอาเข้ามาช่วยด้วยนี่เป็นครั้งใหม่ครั้งแรกเลยปะคะ
ใช่ครับ จริงๆ แล้วเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันมีการพัฒนาของมันไปเรื่อยๆ หลายๆ หลายๆ หลาย ๆ ทางการแพทย์เฉพาะทางหลาย ๆ ด้านเนี่ยก็จะมีเครื่องมือทางด้าน AI มีทางด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับที่เอาเข้ามาช่วยทางด้านจักษุวิทยาก็เป็นด้านหนึ่ง ซึ่งเนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลที่เพิ่งเปิดใหม่เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใหม่ ๆ พวกนี้ที่มีทางด้านของ AI ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยทุกด้านเลย ตั้งแต่การตรวจการวินิจฉัย การรักษาการผ่าตัดในทุก ๆ ด้านอย่างครอบคลุมเลยครับ
ซึ่งมันจะทำให้คนไข้ของเรานี่คือได้ประสิทธิภาพในการรักษาที่มากขึ้นกว่าเดิม
แน่นอนครับในเรื่องของความแม่นยำในเรื่องของประสิทธิภาพ ในเรื่องของการช่วยเหลือในโลกที่มันซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาทำให้ความแม่นยำเนี่ยทำให้แพทย์เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็แม่นยำมากขึ้นแล้วผลสุดท้ายเนี่ยเป็นประโยชน์ที่ตกกับคนไข้ครับ
เห็นคุณหมอตั้งเป้าหรือคาดหวังที่จะยกระดับโรงพยาบาลขึ้นสู่การเป็นอันดับหนึ่งของ SEA
ครับ คืออย่างนี้ครับในโรงพยาบาลเราเนี่ยเราคิดว่าจริง ๆ แล้วโรงพยาบาลในยุคใหม่เนี่ยภาพที่เราอยากให้เห็นเนี่ยเราอยากเห็นภาพโรงพยาบาลเป็นยังไง เราอยากได้เป็นโรงพยาบาลที่มีเป็นในเรื่องของ Smart Hospital เป็นในเรื่องของการใช้ดิจิทัลนะครับเป็นในเรื่องของการที่เป็น
ค่ะ
paperless เป็นในเรื่องของการเป็นโรงพยาบาลที่รักสภาวะแวดล้อมเป็นเรื่องของ ESG นะครับเราไปในทิศทางนั้นครับแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวโรงพยาบาลและกับตัวคนไข้กับประเทศชาติของเราด้วยครับ
อยากให้ตัวแทนคุณพี่แอลก็ได้นะคะพูดถึงประสบการณ์ที่เราได้มารักษาพยาบาลความประทับใจหรือว่ามันโดดเด่นแตกต่างยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะที่มีปัญหามาจริงๆแล้ว ก็คือทั้งเอียงทั้งเป็นต้อกระจกนะคะ แล้วก็เวลามองอะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยคือมัวใช้มั่วเอา ใช้เดาเอาไม่รู้จะทำอะไร จะอ่านบทหรือจะอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราเดา แต่ชีวิตเรามันต้องดำเนินอีกต่อไปอีกไกล เราก็มีความรู้สึกว่าเราไป Laser Vision แล้วกัน เราดูจากคุณหมอแล้วเอานะคุณหมออนันต์นี่แหละ ไป Laser Vision ก็ไปศึกษาปรากฏว่า ต้องรอ เพราะว่าคุณแม่ทำเลสิกไว้ได้แล้ว มันอายุเลยเขาทำกัน40คุณหมอบอกคุณแม่60ต้องรออีกนิดนึงนะคะ เลนมาเนี่ยประมาณ 3-6 เดือน สงสัยเราจะมีความหวังไหม1 เดือนก็แล้ว2 เดือนก็แล้ว หมดแน่ๆเลย3วันคุณหมอบอก3 เดือนมาแล้วค่ะมาทำเลย โอ้ใจพองเลยแล้วก็มาเปลี่ยน ตอนตกใจก็คือใส่ ขยายม่านตานะคะ แล้วก็ หยอดให้ยาชา ตึกตักตึกตักเต้นตลอดเวลาเลยเอาหน้าเป็นตายเป็นยังไงรู้กัน ก็เข้าเลยคุณหมอก็ถ่างทีละข้าง เจาะตอนเจาะตอนแรกเราเห็นแสง พอเจาะลงไปมันมืดสนิทอ่ะ พออีกทีนึงเห็นอีกแล้ว ทั้งสองข้างพอเปิดออกมาแล้ว happy มีความสุขค่ะ
ตัวแทนคนรุ่นใหม่นะแต่ว่ายุคนี้เนาะอายุน้อยลงสายตาก็บางคนก็อาจจะแบบ
ค่ะ
มีปัญหาด้วย
ใช่ฟังก็เองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่สายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งฟังว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาของเด็กเกือบทุกคนหนูว่าเกินครึ่งในห้องอะใส่แว่นแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวฟังเองก็อยากจะแบบสายตาแบบเห็นชัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพอถึงวัยอะไรเงี้ยค่ะฟังก็มองหาโรงพยาบาลหาคลินิกที่ฟังจะมั่นใจในการที่ว่าอยากจะทำเลสิกสักครั้งในชีวิตอ่ะก็เลยจะต้องหาดีๆค่ะซึ่งฟังก็มาเจอคุณหมออนันต์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบมั่นใจเพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์เยอะมากๆแล้วก็คลินิกอะไรตอนนั้นยังเป็น Laser Vision อยู่นะคะก็ยังแบบก็ทันสมัยมีเทคโนโลยีมีห้องผ่าตัดที่ดูพร้อมที่เราเนี่ยกล้าที่จะไปผ่าไปแบบไปทำเลสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจใช่แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ
กล้าเสี่ยง
ค่ะอีกหนึ่งหนุ่มฮะเป็นไงบ้างครับเทคโนโลยีที่นี่ก็ครบครันอย่างมาก
ครับ คือก้าวมาหาหมออนันต์แล้วก็รู้ว่าตัวเองทำเลสิกไม่ได้ ก็เลยจะต้องมีอีกวิธีหนึ่งคือการใส่เลนส์เสริม ICL ครับ ก็เป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็กลัวมากๆครับ แต่ว่าคุณหมอก็คือบอก step ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ คือชัดเจนมาก แล้วก็เรารู้ว่าทำแล้วอ่ะมันจะดียังไงนะครับ แล้วพอได้ทำจริงแล้วมันดีมาก เรารู้สึกแบบโลกสดใสได้กลับมาเห็นแบบอ่านป้ายบอกทางชัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ happy มากๆครับ
จริง
แล้วก็ ที่สำคัญคือความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง แล้วก็ที่นี่คือมั่นใจได้เลยครับ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากโรงพยาบาลนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพนะครับเป็นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นมาจากความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับที่จะเป็นโรงพยาบาลที่มีความเฉพาะทางมีเทคโนโลยีชั้นสูงมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีบุคลากรที่จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้บนโลกนี้มาดูแลประชาชนคนไทยชาวกรุงเทพรวมถึงคนจากนานาประเทศแล้วก็เป็นที่น่าภูมิใจของประเทศของเราครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากค่ะเรียบร้อย
ค่ะ